ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ NING TOYOTA ซึ่งวันนี้หนิงจะพาไปทัวร์เนิน 500 นะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เราจะเดินทางด้วยตัวรถไฮลักซ์รีโว่สมาร์ทแคบนะคะ 2.4 mid ราคาอยู่ที่ 787,000 บาท สีดำสวยงามมากๆเลยนะคะ โอเค วันนี้เราจะสตาร์ทอยู่ที่โลตัสเดชอุดมนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ซึ่งเจ้า ไฮลักซ์รีโว่คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ GD Super Power ใหม่มาพร้อมกับระบบหัวฉีด IR นะคะ ประหยัดน้ำมันได้มาก ๆ เลยค่ะ และตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ 150 แรงม้า ไฟหน้าออกแบบใหม่แบบ Bi-Beam LED และไฟตัดหมอกแบบ LED ค่ะ ไฟท้ายก็ออกแบบใหม่แบบ LED เช่นเดียวกันค่ะ
หนิงก็จะใช้เป็น iOS นะคะ เรากำลังจะตั้งแผนที่ไปที่เนิน 500 กัน ตัวนี้จะเป็น Apple CarPlay นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ Google Map นะคะ แล้วก็ตั้งไปที่เนิน 500 นะคะ เส้นทาง โอเค มาแล้วนะคะ เริ่มนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ ปึ๊บนะคะก็จะโชว์ในหน้าจอนะคะ แล้วทีนี้ระหว่างทางเราอยากฟังเพลงโจ๊ะๆนะคะ นี่วิทยุรถได้เลย หรือว่าเราจะเปิดเพลงผ่านมือถือได้นะคะ แล้วเราก็กดมาที่ Google Map เหมือนเดิมก็ได้ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยเราสามารถเพิ่มเสียงได้อยู่ที่ปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะหรือว่าเพิ่มเสียงตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อยากบอกความรู้สึก
ไปป้ายอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนเดินทางนะคะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เข้าเกียร์ เป็นผู้หญิงก็ขับได้สบายๆนะคะ ไปกันเลยอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทั้งผู้โดยสารและคนขับนะคะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เพราะว่างั้นเขาจะเตือนตลอด
อันไหนล่ะบอกเขาได้ยัง มันจะมีอันเก่ากับอันใหม่
บนถนนหมายเลข 2192
อันนี้เราก็งงใช่ไหม ประมาณ 25 ของมาถึงใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ thank you
จ้าจ้าจ้าอยู่ไหนนี่
อยู่ในใจเสมอ
หยุดเหรอ
นี้ท้องฟ้าแบบว่ามีก้อนเมฆละมุนมากเลยอะ โอ้ยสวยมาก วิวสวยมากค่ะทุกคน ว้าว ซึ่งนะคะช่วงล่างเป็นช่วงล่างแบบ Super Suspension นะคะ แกร่งยิ่งขึ้นนุ่มสบายกี่คลั่นมั่นใจทุกการทรงตัวค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับระบบ TRC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี VSC ระบบควบคุมการทรงตัว EBD ระบบการกระจายแรงเบรก ABS ระบบป้องกันล้อล็อก และ BA ระบบเสริมแรงเบรกค่ะ ความปลอดภัยครบครันมั่นใจทุกการขับขี่ตามไปเลยจ้า โอเคตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นเขาหรือลงเขาเนี่ย ลงเขานะคะ โปรดใช้เกียร์ต่ำโห เอ้า คนเลี้ยงไปไหนอะ ไปหน่อยครับ ไปหน่อยนะ บ๊ายบาย กินหญ้ากันอิ่มหรือยัง โอ้ จับหน่อย โอ้ เขาไม่ให้จับอ่ะ โอ้ วัวน้อย โอ้บ๊ายบาย
โอ้โห ทุกคนขอตัดภาพไปด้านบนเลยนะคะ
คือบรรยากาศดีมากค่ะ ตรงนี้คือเนิน 500 นะคะ ที่อำเภอน้ำยืน ซึ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประเทศกัมพูชานะคะ ฝั่งทางนู้นบ้านหลังเดียวนะคะ จะเป็นสปป.ลาวนะคะ ซึ่ง ตรงนี้อยู่บนเทือกเขาพนมดงรัก นะคะ ใครอยากมาชมวิวมารับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ก็มาได้นะคะ อ๋อเจอแล้วนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะมีระบบ T-Connect ด้วยนะคะ สามารถนะคะตรวจสอบนะคะ หารถได้อย่างเรียลไทม์นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อทางToyota Motor Thailand ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นรถนะคะ เรากดเข้าไป นะคะ ก็จะบอกหมดเลยนะคะ มีเดินทางได้กี่กิโลนะคะ น้ำมันเหลือกี่ลิตรนะคะ รถสตาร์ทเครื่องไหม หรือว่าเราจะตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์ก็ได้นะคะ ค้นหา นี่เราก็จะรู้ว่ารถยนต์อยู่ตำแหน่งไหนนะคะ มันขึ้นสีเขียวๆนี้ก็คือรถติดเครื่องอยู่นะคะ นี่ สะดวกมาก ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ